สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online ครับ คลิปนี้ก็จะตัดมาจากไลฟ์ที่ 78 นะครับ เนื้อหาจะเกี่ยวกับการเล่น Drakania เบื้องต้น แล้วก็สกิลต่างๆของนาง ถ้าชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับคำเตือนก่อนจะไปเริ่มกันนิดนึงนะครับ มันจะมีคำหยาบค่อนข้างเยอะเนื่องจากเป็น reaction ของผมตอนดูครั้งแรกเลยเนาะแล้วก็ข้อมูลที่แปลมาอาจจะมีบางส่วนผิดพลาดนะครับหรือว่าอาจจะไม่อัปเดตล่าสุดเนาะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เราจะมาพูดถึงสกิล Drakania คร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวมันทำอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้ ข้อมูลต่างๆ จริงๆ ผมก็อยากดูเองแต่มันดูไม่ได้นั่นแหละ <laughs> คือเวลา Drakania ตีอ่ะมันจะมีหลอดไอออนเนาะ เป็นเหมือนพลังพิเศษของมันเนาะ ก็คือ 18 ไอออนเต็ม max นะครับอันนี้ หลอดมันก็มี 2 แบบ หน้าตาแบบแรกจะเป็นหลอดแนวนอนแบบนี้ใช่ไหม ถ้าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรามีไอออนมันมี 4 สกิลหลักที่สามารถใช้ไอออนได้ ก็คือ 4 สกิลนี้นั่นเอง เวลาจะเลือกใช้เนี่ยมันสามารถเลือกได้ครับ
And an ion version.
คือมันสามารถเลือกใช้ไอออนก็ได้ ถ้าคุณใช้ไอออนปุ๊บสกิลมันจะไม่ต้องชาร์จ แล้ว damage จะออกเต็มเลย ก็คือคุณประหยัดเวลาออกสกิลแล้วก็ damage ออกเต็มๆเวลาใช้ไอออนเนาะ แต่ถ้าคุณไม่ใช้ไอออน คุณก็สามารถกดชาร์จได้ ถ้ากดชาร์จปุ๊บมันก็จะต้องเสียเวลาในการชาร์จถูกไหมหลอดชาร์จมันก็จะขึ้นเหมือนหลอดไล่เวทเลย
This ion cost can be negated if you want by
อันนี้คือใช้ไอออน อันนี้คือแบบไม่ใช้ไอออน แบบไม่ใช้ไอออนก็คือมันต้องหลอดชาร์จ แล้วก็รอจนเต็มเนาะ แล้วก็ damage ออกมาสุดเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันเสียเวลารอนั่นแหละ อันนี้ก็จะไม่เสียไอออนนะ ส่วนต่อมาคือเรื่องสกิล 5 สกิลที่สร้างไอออนได้นะครับ มีบอกเลยว่าสกิลไหนมันได้เท่าไหร่เนาะ อย่างไอสกิลแรกพายเอมเบอร์นี่คือได้แค่1ไอออนต่อการใช้ครั้งหนึ่ง ไม่เกี่ยวด้วยว่าจะโดนกี่ตัวนะครับ ถ้าสมมุติว่าโดน 1 ตัวก็เพิ่ม 1 ถ้าโดน 10 ตัวก็เพิ่ม 1 อยู่ดีนะครับ อันนี้ขึ้นกับตัวสกิลมันกำหนดมาแล้ว อย่าง อันนี้ Ember
You get. So if you use embers and hit 10 enemies, you still
คือได้แค่ 1 ไอออน Abyssal Fang
one. The third skill is the safest skill to use for generating ions.
สกิลมันดูดีจังวะ หลักๆคือมันต้องใช้ให้โดนศัตรูเนาะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ไอออนนะครับ มีสกิลวันนี้จะพิเศษหน่อยมาร์คทานันสกิลคือมากสุดเนี่ย 12 แต่อาจจะได้น้อยกว่านั้นก็ได้ คือมันเป็นสกิลที่กดค้างได้ ถ้าเรากดค้างจนสุดก็คือมันยาวเต็ม 12 ไอออนเลย แต่ถ้าเรากดแล้วปล่อยมันก็คือได้เท่านั้นได้น้อยหน่อยประมาณนั้น อ้าวสกิลสุดท้ายที่สร้างไอออนคือสกิล E buff buff อาชีพ cooldown ก็โคตรนานไปเลย 3 นาที สิ่งที่ OP กว่านั้นก็คือในระหว่างที่ buff อาชีพอยู่ มันจะไม่กินหลอดไอออนเลย คือสกิลที่ใช้ไอออนปกติเวลาใช้ปุ๊บมันก็ต้องเสียไอออน แต่อันเนี้ยถ้ามี buff อาชีพอยู่ 30 วิอ่ะมันจะใช้อะไรก็ได้ไม่เสียไอออนเลย เพราะฉะนั้นใช้อะไรก็ได้ Highest burst in the history of the game คือเป็นอะไรที่ burst โคตรแรง น่าจะแรงที่สุดในเกม Blackdesert ที่มีมาแล้วล่ะ <laughs> สำหรับ Drakania จังหวะ buff อาชีพคือแม่งจะเป็น
In the history of the game if you're able to land.
ตัวที่ burst โคตรแรง มีพูดถึงว่าควรใช้ไอออนเมื่อไหร่ด้วย คือด้วยความที่เซิร์ฟที่เขาไป test อ่ะ มันมีตัวเลข damage ขึ้นบอกเว้ย เพราะฉะนั้นเขาสามารถ test ได้ว่าเวอร์ชั่นที่ไม่ใช้ไอออนกับเวอร์ชั่นที่ใช้ไอออน damage มันต่างกันแค่ไหน อย่าง skill แรกนี่ 8,900 ปกติ ถ้าไอออนคือ
Expending ion
12,000อะคุณ แต่ถ้าอันเนี้ยปกติ 8,500 คือเบากว่า skill แรกนะ แต่ว่าพอมีไอออนปุ๊บแม่ง 20,000 ถ้าอย่าง skill นี้ 8,600 ปกติ แต่ว่าใช้ไอออนแม่ง 28,000 เฮ้ยทำไม normal damage ทุกอันมันเท่าๆกันหมดเลยนะเนี่ย ไอ skill สุดท้ายนี่ 8,500 ถ้าใช้ไอออนเหลือ 15,000 16,000 แปลว่า 2 skill เนี้ยคุ้มสุดเนี่ย ไอ Prime Bimbo Strike กับ Blazing Strike เนี่ยสอง skill เนี้ยใช้ไอออนคือ work มาก แล้ว cooldown เร็วด้วยครับ คุณดู cooldown skill นี้ดิ Blazing Strike อ่ะ cooldown 7 วิคุณ แล้ว damage แม่งแบบโอ้คือไอออนที่แต่ละ skill ใช้ใช้เท่ากันหมดครับ ก็คือเราก็เลือกใช้แต่ skill ที่มัน damage แรงๆไปเลยดิ ถ้างั้นถ้าไอออนมันจะเท่ากันอยู่แล้วอะแปลว่าหลักการ combo ของ Drakania ก็คือคุณใช้ skill ทั่วไปที่มันสร้างไอออนก่อน ตามมาด้วย 2 skill นี้เป็นหลักที่เป็น skill ใช้ไอออน เพราะว่า 2 skill นี้ damage มันแรงขึ้นมากๆ ในปริมาณไอออนที่เท่ากัน ถ้าเทียบกับอีก 2 skill ที่เหลือที่มันเพิ่มมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
Here.
คือถ้าคุณ manage ไอออนไม่ดีเนี่ย Drakania มันจะเป็นตัวที่กากไปเลยเว้ย เพราะว่า damage มันจะหายไปเยอะมาก อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ เพราะว่า skill ที่ใช้ไอออนนะถ้าคุณ manage ได้แล้วใช้ 2 skill นี้ได้บ่อยๆนะ damage มันคูณ 2 คูณ 3 ตลอดเวลานึกออกปะในแบบ combo 1 rotation นะคุณ เพราะ skill cooldown เนี่ย7วิ 12 วิยังไงมันก็หมุนทัน คุณ1 combo เสร็จคุณใช้ซ้ำได้เลยอะวน combo ดีๆ แล้วรู้ว่าต้องใช้ skill ไหนให้ถูกอะ damage มันโคตรแรงแน่นอนเออแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ใช้อะเมื่อไหร่ที่คุณแบบไปใช้ไอออนกับ skill นี้แทนหรือกับ skill นี้แทน damage มันก็จะฮวบลงนึกออกปะเออเทียบกับคนที่เขาใช้2 skill นี้เป็นหลักอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวรอดูของจริงแล้วกัน
To work with. The first skill we can
แต่ผมว่าเท่าที่เราฟังมานี่ก็แม่งก็ดูแบบเป็นตัวที่น่าจะ OP ชิบหายแล้ว
board by how much damage she
Drakania skill อันนี้เดี๋ยวผมคงไม่พูดละเอียดมากนะ เพราะว่า Anders นี่เขาอธิบายน่าจะเยอะมากเลย อันนี้ skill ตีธรรมดา
Though it does recover mana if you
คุณดูตีธรรมดาแม่งยังเป็นเอฟเฟกต์เลยอะ
find your
Skewer อันนี้คือ skill จิ้ม ได้แม่นยำ 9% 10 วิ อ่ะ อันนี้ skill flow ของมัน ซึ่ง damage ก็ไม่ได้น้อยเลยนะ ตัวมันก็ 1,128%แล้วนะ cri rate 100%ด้วยคุณ flow มันก็
Also
cri 100%เลยเฮียอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งบ่นดู
skills are spammable and
กัน Omni Slash debuff ลดหลบหลีก แปลว่าเจ๊แกน่าจะเป็น DR นั่นแหละ ข้อเสียคือมันช้า แต่ว่าสามารถ skip แอนิเมชันได้ ด้วยการใช้ skewer ก่อน ไอ้ skill จิ้มตอนแรกเมื่อกี้ Ember เป็น skill เพิ่มไอออน 1 อันใช่ไหม แล้วที่สำคัญคือได้ buff All AP บวก 20 เป็นเวลา 10 วินาที Cooldown 3วิไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว ถ้าจะเอาไอออนต้องตีให้โดน แต่ถ้าจะเอา buff อย่างเดียว ตีไม่โดนก็ได้ แล้วก็มี skill นี้ขึ้น F วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ฟาด แน่นอนว่ามี Super Arm ให้ครับ
Travel a good distance forward and are
และอีกแล้วครับ crit rate บวก100%มีน็อกดาวน์ด้วย เชี่ย cooldown ไวมาก skill นี้ไม่ค่อยดี
PvE.
เรา ข้ามไปเลยแล้วกัน
Markthanan's Breath is quite possibly PvE.
อันนี้คือยิงระยะ ไกลใช่ ไหม
Markthanan's Breath is quite possibly my favorite skill in
ชี้ มันเป็นนักเวทหรือไงวะ เป็น skill debuff ลด DP 20 หน่วย อันนี้ก็เป็น debuff ทั่วไปแหละ cooldown 7วิ
has good AoE damage.
ปัญหาของ skill นี้คือแม่งไม่มี crit rate ให้ เออ ก็สมควรแหละ มึงมี crit rate 100%เป็นหลาย skill แล้วนะ <laughs> เท่าที่ดูมาเนี่ย ก็อาจจะใช้ add-on เพิ่ม crit rate มาก่อน skill นี้ก็ได้เออ skill ใน combo แล้วก็ค่อยใช้อันนี้ ฮะ
Brimbolt Raise is you can use some skills to cancel the end animation.
cancel ได้ด้วยเหรอ อ๋อ
It's a great skyrocket.
กดไล่แล้วไปต่อ
End animation.
กดไล่แล้วใช้ skill อื่นต่อเลย
It's a great skill overall.
มันก็ cancel animation ได้อยู่
Brimbolt Raise is another has full of guard.
Brimbolt Raise แน่นอนว่าก็ cancel animation ได้อีกเช่นกัน <laughs> ต่อ skill ได้แบบ combo ลื่นไหล ดูด มอนด้วย
Next up, we have our first ion skill.
เชี่ย Blazing Strike อันนี้เป็น skill ที่ใช้ไอออนแต่ไม่มีชาร์จครับ คือปกติอย่างที่เราพูดกันไปถ้าใช้ไอออนอ่ะ มันจะให้เลือกได้ว่าจะชาร์จหรือจะใช้ไอออนถูกป่ะ ถ้าใช้ไอออนมันก็จะไม่ต้องชาร์จ skill damage เต็มเลย แต่ถ้าไม่ใช้ไอออนแล้วคุณชาร์จ มันก็ต้องชาร์จจนเต็มถึงจะ damage เต็ม แต่ว่า skill นี้มันชาร์จไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะ damage แรงก็คือต้องมีไอออนเสมอเวลาใช้ประมาณนั้น
Meaning the only way to do full damage is to have at least 3 ions.
ดู front guard ดูอี กรอบ
The normal damage of the skill is mediocre, and the cast
ดูอีกรอบ เก็บดาบมา front guard ยังอยู่ Anders บอกว่าถ้าคุณใช้ Blazing Strike ทุกครั้งที่คุณมีไอออนนะครับ skill นี้เป็น skill ที่ทำ damage ได้แรงที่สุดในเกมตอน1นาทีเลยครับ ใช้ skill นี้ใน 1 นาทีเนี่ยซ้ำๆเนี่ยนับ cooldown ด้วยนะ มันเป็น skill ที่แรงที่สุดในเกมแล้ว คือประเด็นคือด้วยความที่ cooldown มันแค่ 7 วิด้วยไง นึกออกปะกับ damage เท่านี้คือมันแรงมาก มาร์คทานันฟอริส500
Pretty good on its
เฮ้ยนี่ไงคุณดู500
decent damage.
4,532% คูณ 5 max 8 hit ไอ้เหี้ย แล้ว cri 100%ด้วย
The only downside of the 100% is
โหไกลด้วย
and it does decent damage on its own and has
เป็น skill ระยะไกล เหรอถ้าเป็น skill เวอร์ชันปกติคือเป็นรอบๆตัว เชี่ยแต่500แม่งอยู่ไกลขนาดนี้ได้เลยเหรอวะ
spooky, spooky range. The only downside of the 100 with some spooky, spooky
ไกลมากอ่ะ แต่ว่าปัญหาก็คือมันชาร์จนาน อันนี้ก็ถ้าเป็นเวอร์ชันปกติชาร์จได้นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันไอออนให้ใช้ แต่ว่าเวอร์ชันไอออนสำหรับ skill นี้เราคุยไปแล้วว่ามันไม่ค่อยคุ้ม damage มันเพิ่มมาไม่เยอะเท่าไหร่
Eviscerate is your third ion ability and one of the more versatile.
skill พุ่ง อันนี้คือเป็น skill mobility ด้วย แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ใช้ไอออนได้นะครับ แต่ว่าไม่คุ้มนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าชาร์จก็ damage เต็มๆ
Side of
หรือว่าใช้ไอออนก็ได้
Last
ชาร์จแล้วมี damage ด้วยระหว่างที่ชาร์จ มันเป็น skill ที่ damage แรงแบบแรงชิบหายเลย แล้วถ้ายิ่งใช้เวอร์ชันไอออนก็คือน่าจะเรียกได้ว่าแรงที่สุดเลยนะ แล้วแม่งมี flow ที่ไม่มี cooldown ด้วย ใช้ต่อเนื่องได้กับ skill นี้ไปเลย พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราใช้ 2 ครั้งกันแหละ skill flow คือเหมือนก๊อปจากไอ้ Brimbolt Strike ตัวแม่มันมาเลยนะครับ ถ้า damage มันยังไม่มากพออีกเนี่ย นอกจากนั้นแล้วมันมีเอฟเฟกต์ดูดมอนเข้ามาหาด้วยนะครับ
If you use the max damage version.
อันนี้คือแบบ ชาร์จใช่ไหม
It has good AoE and damage triples, and guess what? It has a
อันนี้น่าจะแบบไอออน
flow
เออแบบไอออนเราใช้ flow ต่อ คือที่สำคัญเวลาใช้ไอออน skill เนี้ย AOE กว้างขึ้นด้วย โห คือมึง
and shoots it forward.
ใช้ระยะนี้
If
ได้อีกแล้วอะระยะ
that wasn't enough, it also has
ไกลด้วยนั่นเนี่ย
a
หลักๆก็คือแม่งเป็น
some
skill ที่ work มากๆ ควรใช้ทุกครั้งที่มีไอออน แต่ว่า skill flow มันจะมี bug ๆอยู่นิดนึงตอนนี้ คือบางทีมันใช้แล้วมันไม่โดน เหมือนแบบเราอยู่ใกล้ศัตรูเกินไปเราฮิตมันไปข้างหน้า เหมือนลอยข้ามหัวศัตรูไปโดนตัวข้างหลังนึกออกปะก็เดี๋ยวคงแก้แหละถ้าเรื่องเนี้ย skill ต่อมาคือ skill ที่แทบจะเรียกได้ว่า broken ที่สุดในเกมแล้ว เดี๋ยวน่าจะโดน nerf skill นี้มี cooldown 40 วิ ได้ DR มา 50%เป็นเวลา 5 วิในระหว่างที่ใช้ skill อยู่ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ skill นี้มันดูด mana ด้วยนะครับ คือมันเป็นเคาน์เตอร์สำหรับอาชีพบางอาชีพที่เวลา PVP แล้ว mana ไม่พอใช้1,000,000%แม่งดูดแบบดูดอะมันไม่ได้มีแค่ skill นี้ด้วย มันมี skill อื่นๆด้วยนะ เหตุผลว่าทำไม skill นี้แม่งถึง broken ที่สุดในเกมตอนนี้ก็เพราะว่าเรามาดูกันที่ passive ของมันครับ Dragon Ball Constitution มันทำอะไรได้วะ โฮโห
You can use any one of
โฮ ฮ่าเฮ้เฮ้บายไอ้เหี้ย
You can use any one.
passive ที่ทำให้เมื่อ Drakania ใช้ skill อะไรก็ได้ในสืบทอดของตัวเองนะครับ มันจะล้าง debuff ลดเคลื่อนที่เราอะแปลว่า Drakania ในโหมดสืบทอดนะ คุณไม่มีทาง debuff ลด speed แม่งได้เลย คือต่อให้คุณ debuff ลดมันได้ มันก็ลบ buff ได้เลยนึกออกปะมันลบ debuff คุณได้เลยแบบทันทีอะเพราะมันขอแค่ใช้ skill อะไรก็ได้สักหนึ่ง skill อะนึกออกปะ
Not what
คือพูดง่ายๆว่าต่อให้คุณ slow มา มันก็ล้างได้เลย มันไม่มีทาง slow Drakania ได้ แต่นั่นยังไม่หมด มันไม่ใช่แค่เคลื่อนที่ด้วยนะคุณเนี่ย คุณอ่านดิ Nullify Movement Attack and Casting Speed Reduction Effect ลดเคลื่อนที่ ลดความเร็วโจมตี ลดความเร็วไล่เวท ล้าง debuff 3 อย่างนี้ได้เลยครับ ใช้ skill แข็งแกร่งอะไรก็ได้ อันนี้ล้างตัวเองนะ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้น มันล้างให้เพื่อนได้ด้วย มันล้างให้เพื่อนได้ด้วย ล้างเพื่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 skill ด้วยกันก็คือที่ list ตามนี้เลยเนาะ แต่ว่าไอ้3 skill บนเนี่ย Brimbolt Strike Eviscerate Mark Tanan Flourish เนี่ยมันเป็น skill ไอออนเว้ย เออ skill ไอออนมันชาร์จได้ 3 skill นี้ แต่ว่าถ้าคุณใช้แบบไม่ชาร์จ หรือว่าใช้ไอออนนะ มันจะล้างแค่ตัวเอง มันจะไม่ล้างเพื่อน ถ้าคุณจะล้างเพื่อนด้วยต้องกดชาร์จเท่านั้นถึงจะล้างเพื่อน
While
<laughs> แล้ว skill อีกหนึ่ง skill ก็คือไอ้ Mark Tanan Scale ที่บอกว่ามันเป็น skill ที่ broken ที่สุดในเกมเมื่อกี้ไงล่ะ ที่มันจะล้าง debuff ให้เพื่อนได้ด้วยแหละไอ้เปรตเพื่อนที่อยู่ในวงขณะที่คุณใช้ skill นี้เนี่ย debuff จะไม่มีเลย แล้วศัตรูที่อยู่ในวงจะโดนดูด mana เรื่อยๆ ดูนะ นี่นะ debuff ขึ้นมาแล้ว10วินะ
And every
แต่เราใช้ skill ไอ้ Mark Tanan Cleanse อยู่นะ
enemy around
ปรึบหายไปแล้ว
you is getting mana drained. The
มาอีกแล้วหายไปแล้วเห็นปะหายไปแล้ว
crazy
คือมันเป็น skill ที่ส้นตีนมากในการสู้แบบสเกลใหญ่ ในการแบบ war bazaar war node อะไรเงี้ยที่มันมีคนเยอะๆหน่อยอะ skill นี้คือเป็น skill อะไรที่ส้นตีนมาก อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเข้าใจก็คือ ถ้าคุณเพิ่งใช้ skill ที่ใช้ไอออนไปแล้วคุณไอออนหมด คุณสามารถใช้ skill นี้แบบเต็มๆเพื่อ
4
regen 12 ไอออนได้
lives. If you hold it for the entire duration, you will gain back 12 ions, meaning you can use 4 ions
คุณดู คุณ regen 12 ไอออนได้ แล้วคุณก็ใช้ skill ที่มันใช้ไอออนเมื่อกี้ต่อได้เลย เออ เพราะว่าป่านนั้น cooldown เสร็จแล้วไอ้เหี้ย Anders บอกกูรับไม่ได้ ยังไง skill นี้มึงก็ต้องโดน nerf มึงต้องโดน nerf แน่ๆ แต่ว่าจะทางไหนก็ทางหนึ่ง อาจจะไม่รู้อ่ะ มันต้อง nerf สักทางอ่ะ <laughs> มันไม่สามารถมีทุกอย่างอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ได้ เพราะแม่งโกงเกินไป ต่อมาคือ Mark Tanan Dominion อันนี้ก็ skill AOE กว้างอยู่ damage ก็แรงนะครับ มี crit rate ด้วย แต่ว่า skill ตอนข้างหน้ามันจะมีแบบ delay animation นิดนึง แต่ว่าประเด็นก็คือ ใครสนวะ กู cancel ได้ อันนี้ e-buff อย่างที่เราพูดกันไปตอนแรก <laughs> โกงชิบหาย คุณได้ buff ทั้งหมดนี้ไป แล้วในระหว่าง 30 วิที่ buff อยู่ คุณสามารถใช้ skill ไอออนได้ไม่จำกัด กูจะบ้า
Which means you would more or less, although it's really good
เดือดเดือดนะครับ แล้วคุณอย่าคิดนะครับว่าจะหลบได้ครับ <laughs> เพิ่มทั้งแม่นยำแล้วมี debuff หลบด้วย แล้วไม่พอ damage แม่งแรงชิบหายเลย
against evasion
buff อาชีพมามึงก็ตายไปเลยสิ คุณดูดิ
2 to 3 times at max damage with this ebuff.
มันทำอย่างนี้ได้ไงวะ
Then when it ends,
skill ไอออนใช้ได้ไม่จำกัด ขณะที่ยังมี buff อาชีพอยู่ ที่สำคัญคือไอออนมัน regen ให้มาเต็มหลอดเลยนะครับ คือถ้าคุณมีอยู่ศูนย์ตอนก่อนกด buff อาชีพอะมันจะ regen มาจนเต็มหลอด แล้วคุณก็ใช้ skill ไอออนได้ไม่จำกัดด้วย ในขณะที่ buff ยังไม่หมด
Energy. It's a very powerful, again, I like it.
เกินไป เฮ้ย Q block ว่ะ
This is a forward guard.
สเกลแบช ชั่น นี่ก็มีแค่ front guard นะ DP บวก20ก็ปกติ
Dragon Walk is your first dash.
โอเค skill dash Dragon Walk ได้ Sup Arm
Down, you can dash laterally and backwards.
3 วิ dash ไปข้างหน้าไม่ได้นะ dash ได้แค่ข้างๆกับข้างหลัง แล้วก็ระยะค่อนข้างใกล้ค่อนข้างสั้น แต่ใครแคร์มี skill dash ต่ออีกขั้นหนึ่งครับ Refraction 2 วิ iframe ด้วย โอ้มึง
It with a super
dash Corsair เลยเนี่ย มันก๊อป Corsair มา1,000,000%ปัญหาของ refraction คือมันใช้ได้แค่ข้างๆนะครับ แต่จริงๆ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก คือสุดท้ายเราก็ใช้หมุนมุมกล้องเอาก็ได้ให้มันแบบไปข้างหน้าแทนนึกออกปะ skill charge Drakania สามารถใช้ refraction เพื่อเก็บได้นะครับ เก็บได้แล้วก็ไปปล่อยตรงอื่นแทนเนาะ แต่ว่าถ้าคุณใช้ refraction มา cancel เนี่ย มันจะ damage เป็นแบบปกติ ไม่ใช่แบบที่ชาร์จเต็มนะ ถ้าจะเอา damage เต็มๆ มันต้องใช้แบบไอออนหลัง dash เสร็จอะไรแบบนั้น skill วิ่งมี Sup Arm ด้วย ไอเชี่ย
Ability. This will dash you forward by no super armor if
ปีกใช้ ต่อเนื่องมาเป็น Mark ทานัน
you forward by pressing
Wing ได้เว้ย skill นี้ Sup Arm
super armor if you use it on cooldown, of course.
ถ้า cooldown อยู่ก็ไม่มี Sup Arm เนาะแล้วก็ stamina ใช้ <laughs> stamina เยอะอยู่เหมือนกันนะ300หน่วยนะครับต่อครั้ง บินแล้วใช้ Mark ตานัน Call ต่อได้
Pretty much anywhere, and not
อ๋อใช้แบบ
you can use it after.
ไกลๆอย่างนี้ก็ได้เหรอ
Claws is also a
สูงอยู่เนี่ยอันนี้ที่เขาทดสอบบินออกมาจากก้อนหินแล้วก็
super armor attack, by the way, sort of like
ลง มา ท่าก็คือยังค้างอยู่ไม่ได้โดน cancel กลางอากาศนะอันนี้คือพวก skill passive แล้วคงไม่มีอะไรมากเนาะก็เพิ่ม AP เพิ่ม crit damage เพิ่มเลือดเพิ่มแม่นยำ What the shit
skills and critical hit damage and max
ไอ้เหี้ย passive heal มันโกงไปวะเนี่ย คือการใช้ skill 4 skill นี้นะครับ มันจะทำให้เรารีเลือดเป็น x เปอร์เซ็นต์ของ max HP เราได้ ถ้าเราเลือดต่ำกว่า 50% อ่ะ มันจะรีเลือดได้เนาะ มากสุดก็คือ 80 คือมัน ไม่มีวันตายเลยนะ
If you use Markthanan Scale. So this helps if you're using the skill in group PvP and getting
รู้เรื่องรู้ เลือด เร่ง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  เร่ง อันนี้เร่งทีละ 5% นะ
bombarded with AoE damage. You won't die
มาดูแม่ง
through the damage reduction buff.
โอ้ม
You'll heal
อันนี้คือเขาใช้ Mark ทานัน Scale เนาะไอที่มันรีจน 80% นะครับ
all the way up to 80%.
มันรีแรงมากอะ เอาไว้มาจะเป็นยังไงนะ Drakania ใน PVP <laughs> คุณดู
Pre-release build at the moment.
list ที่เขาขึ้นมาว่าคนกำลังเครียดเรื่องอะไร พอเห็น Drakania อันนี้คือเน้นย้ำว่าใน PVP เนาะแต่คิดว่าเดี๋ยวมันคงมีปรับอยู่แล้วอะถ้ามันไม่ปรับมันก็อยู่ไม่ได้หรอกจริงๆ อันแรกคือล้าง buff ได้ทั้งตัวเองและทั้งเพื่อนนะครับ ก็คือ Mark ทานัน Scale ที่เราบอกไปแล้ว แล้วก็มี PA buff PA ก็คือเพิ่ม DR 50%อันนี้ก็มาจากไอตัว Mark ทานัน Scale เหมือนกัน skill เดียวกัน ที่สำคัญก็คือมีดูด mana ในหลาย ๆ skill ด้วย โดยเฉพาะไอตัว Mark ทานัน Scale ที่ดูดเยอะสุด แต่ว่าไอ DR rate refresh เนี่ยก็คือเวลาที่เราใช้ Mark ทานัน Scale มันจะ refresh เรื่อย ๆ เนาะเออจนกว่าพอจบ skill ปุ๊บ มันถึงจะเริ่มนับถอยหลังแบบไม่ refresh แล้ว accuracy rate buff อันนี้ก็อย่างที่เราเห็นว่ามันใช้ได้ตลอดเวลานะครับ evasion debuff อันนี้ก็อย่างที่รู้เหมือนกัน ก็คือใช้ได้ตลอดเหมือนกัน debuff ยังไม่หมดก็ใช้ซ้ำได้แล้วนะครับ heal with skill when below 50% HP อันนี้ก็คือผลจาก passive ของมัน ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ดูดเลือดแรงมาก คือตัวคูณใน skill มันค่อนข้างแรง แล้วที่สำคัญคือพอมาสเกลเป็น PVP มันลดแค่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่มันลดมันน้อย แต่ผมว่าถ้าไอเรื่องตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวมันก็คงมีปรับแหละ ถ้าเอาเข้ามาแล้วมัน OP เกินนะ
Also a 9% evasion shred on
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว Anders Rap มีอะไรบ้าง 1 คือ AOE ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ เหนือค่าเฉลี่ย แล้วก็เรื่อง Mobility อันนี้ก็มีหลาย skill อย่างที่เราเห็นไปแล้ว แล้วก็เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างดี Cancel ได้ด้วยที่สำคัญ แล้วก็มี self buff 20 AP อันนี้ก็รู้อยู่แล้วเนาะ10 วินะครับ แล้วก็รีได้เรื่อยๆ คือ buff ไม่หมดแน่นอน อีกอย่างก็คือ 20 DP อันนี้ 20 วิ อันนี้ก็รีได้เรื่อยๆ เช่นกัน ไม่หมดแน่นอน ต่อมาก็คือ buff 9%แม่นยำถูกป่ะ อันนี้ก็ buff ได้เรื่อยๆ ยังไงก็ไม่หมด แล้วก็ e buff buff อาชีพ อันนี้เพิ่มอีก 15%แม่นยำนะครับ 30 วิ แล้วก็มี passive อ๋อ มันมี passive เพิ่มแม่นยำ5%ด้วยนี่หว่า เออว่ะ ถ้าบวกอันนี้ก็ 20 แล้ว บวกกับไอ้ buff นี้ก็ 9% 29 แล้ว ถ้ามันไป debuff ศัตรูแล้วลดหลบหลีกได้อีกนี่คือแม่นยำแม่งทะลุหลอด แล้วก็หลาย ๆ skill ของ Drakania ก็จะมีแม่นยำห้อยมาด้วยนะครับ 10-15% โดยเฉลี่ย ก็ดูเป็นตัวที่
With passive. She basically has around in this game.
เดือดๆอยู่
So
แต่อันนี้เรายังไม่รู้ครับ เรื่องที่สำคัญกว่าก็คือ Class PVP Modifier เว้ย คือแม่งยังไม่บอกเลข คือ Drakania ตีอาชีพไหนแรงขึ้นเท่าไหร่หรือว่าเบาลงเท่าไหร่ อันนี้มันยังไม่บอก หรือว่า Drakania โดนอาชีพไหนตีแรงขึ้นหรือตีเบาลงเท่าไหร่ Anders บอกเลยว่ายังไงมันน่าจะ OP แน่นอน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู Class Modifier ด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าจะ OP มาก OP น้อยติด meta แค่ไหน แต่ที่แน่ ๆ เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไงเนี่ย สัก 2-3 week ที่มันมาเดี๋ยวมันต้องมี nerf แน่ๆ <laughs> เดี๋ยวมันต้องมี nerf แน่ๆ เพราะมันโกงเกินไอ้เหี้ย ดูจากทรงแล้วอย่าง Drakania เนี่ยมันเป็นอาชีพที่เรียนรู้ค่อนข้างง่าย ไม่ได้ต้องใช้เวลาอะไรเยอะ แล้วก็ถ้าพูดถึงตัว Awakening Anders เดาเลยว่าน่าจะมาทรงแบบ Guardian มั้งที่ใช้เวลา 5 นาทีก็เล่นได้แล้ว <laughs> มันง่ายขนาดนั้นเลยเอาเป็นว่าไม่ยากแล้วกัน Guardian อาจจะ 5 นาทีอ่ะส่วน Drakania นี่อาจจะแบบ 10 นาทีแล้วกัน ในภาพรวมก็คือเป็นอาชีพที่สนุก อันนี้ผมว่ามันก็แน่นอนแหละ เพราะว่าในเซิร์ฟ test มันยัง test ได้แค่ PVE อ่ะมันก็สนุกอยู่แล้วแหละผมว่า <laughs> เออได้เล่นสิ่งใหม่ๆ ได้ combo ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน ผมว่ามันสนุกอยู่แล้ว แต่ว่าใน PVP มันก็ยังต่อไม่ได้เนาะเพราะว่าเซิร์ฟ test มัน PVP ไม่น่าจะได้อะสำหรับ Awake เดาว่าน่าจะอยู่ในสัก 2-3 เดือนไม่น่าเกินนี้นะ ถ้าจะ nerf Drakania มันต้อง nerf ใน patch นี้เว้ย Global Lab ซึ่งมีปะไม่มี nerf Drakania มีแค่นี้ มีแค่บอกว่าเดี๋ยว Drakania จะเข้ามานะ โอเค นั่นคือส่วนที่ตัดมาจากไลฟ์เนาะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ว่าล่าสุดตอนนี้คือนางโดนปรับสมดุล skill ไปหลายส่วนเหมือนกันครับ Anders เขาก็ทำออกมาอีก 2 คลิปเลยนะ มันไม่มีเขียนใน patch note ด้วยนะครับอันนี้ เรามาดูในหน้าสรุปที่ Anders เขาทำมาแล้วกัน ที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็คือเรื่องของ damage นะครับ skill โดน nerf damage เยอะกว่าที่ได้ buff เนาะ ปรับ CC อันนี้จะดูได้ buff เยอะกว่าโดน nerf นะครับ แล้วก็มีปรับเรื่อง cri rate ด้วยหลักๆก็คือ nerf นั่นแหละ เพราะว่า skill 100%มันเยอะไปหน่อย แล้วก็มีปรับเรื่องหลอด mana นะครับ จะให้ใช้ mana เนี่ยเยอะขึ้น จากที่ Anders เขาทดสอบมาเนี่ยเขาบอกว่าฟาร์ม high tier ต้องใช้ยา mana เยอะหน่อยนะ ส่วน effect skill ก็มีปรับหลายอย่างเลยนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง buff เนี่ยมันจะมีเช่นรี mana มากขึ้นในบาง skill เพิ่ม buff cri rate เพิ่ม debuff ต่างๆ อย่าง buff เพิ่มแม่นยำกับ debuff ลดหลบหลีก อันนี้ก็ย้ายมาจากอีก skill เฉยๆนะ แล้วก็หลาย skill จะได้ damage ใน PVP มากขึ้นด้วยนะครับ ฝั่งของการ nerf ก็จะเป็น damage PVP บาง skill มันลดลง แล้วก็มี skill สร้างไอออนเนี่ยหายไป1 skill แล้วก็มีหลายๆ skill ที่กิน stamina มากขึ้น จากที่ Anders เขาลองทดสอบคือมันยังพลิ้วอยู่นั่นแหละ แต่ว่า stamina จะหมดไวขึ้นเยอะนะครับ ต้องบริหารดีๆนิดนึง ถ้าอยากฟังอธิบายละเอียดลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ นอกจาก nerf แล้วก็มี skill passive อันใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยครับ ชื่อว่า Ceaseless Vengeance อันนี้ลักษณะมันคล้ายๆของ Sage เนาะ ถ้าของ Sage มันจะใช้ skill passive พิเศษของมันอะ warp ไปจุดฟาร์มต่างๆได้เลยถูกไหม ส่วนของ Drakania เนี่ยเราจะสามารถเอาเกล็ดมังกร 15 อัน มาหลอมเพื่อรับ buff โบสถ์ได้ครับ buff โบสถ์ก็ได้แก่ AP บวก8แม่นยำบวก8 DR บวก8เลือดบวก150 แล้วก็ EXP บวก 5%ทั้งเลเวลแล้วก็ skill นั่นเอง buff พวกนี้เนี่ยถ้าเราไปกดจากโบสถ์เองเนี่ยจะใช้เงินทั้งหมด 9M นะครับมันแยกเป็น 3 buff ย่อยเนาะไอเทมนี้พอเรา craft มาเนี่ยจะต้องใช้ภายใน 2 ชั่วโมง ผูกมัดตัวละครด้วยนะใครอยากดูรายละเอียดเต็มๆนะครับไปฟังได้ที่คลิปของ Anders ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเหมือนกันคลิปนี้ก็คงจบเอาไว้ประมาณนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่า Drakania ก่อนจะเข้าจริงจะมีปรับอะไรอีกไหมแต่ผมว่าน่าจะทรงมาประมาณนี้แหละครับยังไงเดี๋ยวเราได้ลองเล่นกันแน่นอนถ้าใครมีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ได้เนาะพรุ่งนี้เราก็จะได้สัมผัส Drakania กันแล้วนะครับอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถเลือกไปเริ่มที่ map หิมะได้เลยคุณจะได้ไม่ต้องไปจำเจกับเนื้อเรื่องช่วงแรกที่เราเห็นมาไม่รู้กี่ตัวละครแล้วนะครับไปละไว้เจอกัน